เอาครับสวัสดีครับมาดูงานซันนี่ฮะ งานโกย SY 2154ตรงนี้ก็น่าจะถมที่ อาจจะทำสวน หรืออาจจะทำบ้านนะครับตรงนี้เพราะว่าด้านข้าง ล้อมรอบไปด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมที่กำลังสวยงามค่ะ รอเพียงแค่ผลผลิต นี่ฮะ ทุ่งหญ้าเขียวขจีฮะนี่ คล้ายๆโคกหนองนาครับตอนนี้ก็มาถมเพิ่ม สถานี SY 215รอดูตอนต่อไปครับว่าต่อไปจะ ออกมาสวยงามไหมครับ เนี่ย ชอบแนวนี้นะฮะนี่ทำ ปั้นคันนาให้ใหญ่ๆฮะนี่ เราก็ดูแม็คโครไปด้วย ไปโบกผ่านด้านข้างๆไปด้วย ปั้นคันนาใหญ่ๆแล้วก็นี่ฮะ ปลูกมะพร้าวเป็นช่วงๆฮะนี่ได้น่าจะห่างกันประมาณ3 เมตรเลยครับนี่แล้วก็ปลูกกล้วยแซมมะม่วงแซมแค่นั้น สวยงามเลยทีเดียว ก่อนหน้ายังไม่ถมก็น่าจะดงดินตรงนี้น่าจะเป็นทุ่งนา น่าจะเป็นทุ่งนา นี่ก็ได้มาไทยรถขุดแล้วก็ได้มาดู ไรนาสวนผสมด้วยฮะนี่ มา ดูแบบเขาไว้ เผื่อเชฟจะไปทำตามที่สวนอยู่บ้านอ่ะ คลิปนี้ก็เอามาฝาก เดี๋ยวจะไปถ่ายรถ เทดินให้ดูชมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ